อาการล่าสุดด้งเด้งจ่าลอด ไทบ้านถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่ยังต้องดูวันต่อวันคนในวงการแฟนๆอวยพรขอให้หายไวๆข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวหลังจากดาราหนุ่มด้งเด้ง ณัฐวุฒิ แสนยบุตรหรือจ่าลอด ไทบ้านจากภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียหลักตกลงร่องกลางสะพานบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง M6 บางปะอินนครราชสีมาช่วงหลักกิโลเมตรที่ 155 ขาเข้ากรุงเทพบริเวณบ้านหนองรีตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจากอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ด้งเด้ง หรือจ่าลอด ไทบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือเป็นการด่วนท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนๆในวงการและแฟนๆล่าสุดกี้เจนจีลาภรรยาของด้งเด้งได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการล่าสุดของสามีว่าอัปเดตอาการพี่ด้งวันนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วค่ะเปลี่ยนมาใส่ออกซิเจนพูดคุยได้บ้างแล้วอาการอื่นยังต้องดูวันต่อวันค่ะขอบคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาให้พี่ด้งพวกเราจะผ่านไปด้วยกันอย่างปลอดภัยหลังโพสต์ข้อความอัปเดตอาการไปนะคะก็มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรขอให้ด้งเด้งหายไวๆเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ